กลิ่นธูปยังอ้อยอิ่งในอากาศ เปลวเทียนริบหรี่เหมือนไม่อยากดับ สมชาติยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าหลังใหญ่ บ้านที่ภรรยาเคยรักนักหนา เขาไม่ได้มาคนเดียว ข้างกายเขาคือหญิงสาวในชุดดำ ริมฝีปากแดงฉาด แววตาเย้ยหยัน นี่เหรอมรดกของพี่ เธอพูดพลางยิ้มมุมปาก เขาพยักหน้าช้าๆ เสียงกุญแจไขกลอนดังแกรก ประตูไม้เปิดออกอย่างฝืดๆ ฝุ่นเกาะตามขอบหน้าต่าง แสงแดดลอดผ่านช่องไม้เป็นลำ ภายในยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเธอยังอยู่ บนโต๊ะไม้ตรงกลางห้อง มีพานดอกไม้แห้ง และจดหมายหนึ่งฉบับวางอยู่ ลายมือคุ้นตา ชื่อของเขาเขียนไว้หน้าซอง สมชาติหยิบมันขึ้นมา หัวใจเริ่มเต้นแรง หญิงสาวข้างกายชะโงกมองด้วยความอยากรู้ เขาเปิดจดหมาย เสียงกระดาษกรับกรอบในความเงียบ ถึงสามีผู้ทรยศ ประโยคแรกแทงใจจนเขาสะดุ้ง หากเธออ่านจดหมายนี่ แปลว่าฉันจากไปแล้ว แต่ฉันไม่ได้จากไปโดยไร้ร่องรอย เขากลืนน้ำลาย รู้สึกหนาวเย็นแม้แสงแดดจะสาดเข้ามาเต็มห้อง เธอคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องเธอกับผู้หญิงคนนั้นหรือ หญิงสาวเบือนหน้าหนีเล็กน้อย สีหน้าเริ่มซีด ฉันเฝ้ามอง ฉันรู้ทุกอย่าง แม้แต่ในวันที่เธออยู่โรงพยาบาลกับฉัน เธอก็ยังแอบส่งข้อความถึงเธอคนนั้น สมชาติเริ่มสั่น มือที่ถือจดหมายแน่นขึ้น ฉันไม่มีลูกให้เธอ แต่มรดกของฉัน ฉันมอบให้เขาคนเดียว เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน เหมือนเสียงฝีเท้า ช้าๆ หนักแน่น หญิงสาวหันไปทางบันได พี่มีคนอยู่ข้างบนเหรอ สมชาติเงียบ ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันฝากทุกอย่างไว้กับเขา คนที่เธอไม่เคยสนใจ คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้กับฉันมาตลอด เสียงฝีเท้าหนักขึ้น เหมือนลากอะไรบางอย่าง เงาเล็กๆปรากฏที่ปลายบันได ร่างหนึ่งกำลังเดินลงมา หัวก้มต่ำ ผมยาวปรกหน้า หญิงสาวกรีดร้อง สมชาติถอยหลัง เสียงจดหมายร่วงกระทบพื้น เงานั้นหยุดอยู่ที่ขั้นบันไดสุดท้าย ช้าๆ เงยหน้าขึ้น ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลวงโบ แต่ยิ้ม ยิ้มเหมือนที่ภรรยาเคยยิ้มให้เขา ก่อนวันที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ยินดีต้อนรับกลับบ้านพี่ชาติ เสียงนั้นไม่ควรจะมีอยู่จริง มันเป็นเสียงของเธอ ภรรยาที่เพิ่งเผาไปเมื่อสามวันก่อน สมชาติทรุดเข่าลง ขาไร้เรี่ยวแรง ลมหายใจหอบกระชั้น หญิงสาวข้างกายร้องไห้ มือสั่นเทาเกาะแขนเขาแน่น พี่เรากลับกันเถอะนะ แต่เขาขยับไม่ได้ เหมือนมีบางอย่างกดทับร่าง ร่างเงานั้นก้าวลงจากบันได เสียงฝีเท้าเหมือนกระแทกกับไม้ ดังชัดเจนในความเงียบ เธอเดินตรงมาหาเขา กลิ่นดอกลั่นทมโชยมาอีกระลอก แรงและเย็นยะเยือก พี่ชาติยังจำคำสัญญาได้ไหม เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา สายตาของเธอว่างเปล่า แต่เจ็บปวดเหลือเกิน สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สมชาติส่ายหน้า น้ำตาคลอเบ้า เสียงเขาเบาหวิว ฉันขอโทษ เธอยิ้ม ยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและน่ากลัวในคราเดียวกัน ไม่เป็นไรพี่ชาติ เพราะตั้งแต่คืนนี้ เราจะไม่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว เธอเอื้อมมือมาแตะหน้าผากเขา นิ้วเย็นเยียบ เหมือนน้ำแข็งที่ไหลซึมเข้ากระดูก หญิงสาวด้านหลังร้องกรีด พุ่งไปที่ประตู แต่ประตูปิดเอง ดังปัง กลอนล็อกแน่นหนา ไม่มีทางออก เสียงหัวเราะเบาๆดังในความมืด เหมือนดังก้องจากทุกมุมของบ้าน ยินดีต้อนรับ บ้านหลังนี้ มีที่สำหรับคนทรยศเสมอ หญิงสาวทุบประตูสุดแรง ร้องให้สะอึกสะอื้น เล็บข่วนไม้จนถลอก แต่ประตูไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าของเธอผู้กลับมาจากความตาย ยังคงเดินวนรอบห้อง เหมือนเธอกำลังเลือก ว่าจะทำอะไรก่อน สมชาติยังคุกเข่าอยู่กับพื้น เหงื่อไหลชุ่มแผ่นหลัง จ้องตาเธอไม่กระพริบ แต่ภายในดวงตาของเขา คือความสำนึก หรือคือความกลัวสุดขีด เธอก้มลงกระซิบข้างหูเขา เสียงแผ่วเบา แต่ทุกถ้อยคำเหมือนจะกรีดลงไปในจิตใจ ฉันให้อภัยพี่ แต่เธอคนนั้น ต้องชดใช้ ทันใดนั้น ไฟในบ้านดับพรึบ ทุกอย่างมืดสนิท หญิงสาวร้องเสียงหลง เสียงฝีเท้าวิ่งสเปะสปะไปทั่ว เสียงของเธอสะท้อนกลับมา สับสน แตกตื่น พี่ชาติช่วยด้วยมันอยู่ตรงนี้ เสียงข้าวของล้มกระแทก เสียงกรีดร้องขาดเป็นห่วง แล้ว เงียบ ไฟกลับมาติดอีกครั้ง ห้องทั้งห้องสงบ เธอหายไป เหลือเพียงสมชาติ ที่นั่งนิ่งอยู่กับพื้น หน้าเขาซีดขาว ริมฝีปากสั่นระริก บนผนังไม้ด้านหลัง มีรอยขีดเป็นข้อความ มรดกของเธอคือบาป เลือดสดๆหยดลงจากเพดาน หยดลงบนมือของเขา อุ่นและหนืด เขาเงยหน้าช้าๆมองขึ้นไปยังชั้นบน ที่ซึ่งเธอเคยอยู่ เสียงกล่อมเด็กเริ่มดังขึ้นจากห้องนอนเก่า เสียงของเธอภรรยาผู้ล่วงลับ ร้องเบาๆช้าๆซ้ำๆเหมือนกล่อมใครบางคนให้นอนหลับ หรือกล่อมใครบางคนให้อยู่กับเธอตลอดไป สมชาติยืนขึ้นอย่างเชื่องช้า ขาเขาสั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงกล่อมเด็กยังคงดังอยู่ แผ่วเบาแต่ชัดเจน เขาก้าวขึ้นบันได ทีละขั้น ไม้แต่ละแผ่นลั่นเอียด เหมือนกำลังเตือน เหมือนกำลังร้องไห้ แสงไฟบนชั้นสองสลัวลงเรื่อยๆจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า สมชาติหยุดหน้าห้องนอนเก่า บานประตูที่ภรรยาเคยชอบเปิดทิ้งไว้ บัดนี้ปิดสนิท เสียงกล่อมเด็กดังออกมาจากในห้อง เสียงนั้นไม่เปลี่ยนเลย ยังอ่อนโยน ยังอบอุ่น แต่แฝงด้วยความว่างเปล่าอย่างประหลาด เขายื่นมือออกไป ผลักประตูเบาๆมันเปิดออกอย่างนิ่มนวล ไม่มีเสียง ไม่มีแรงต้าน ภายในห้อง ม่านสีขาวปลิวไหวตามลม หน้าต่างเปิดออกสู่วิวสวนหลังบ้าน พระอาทิตย์ อาทิตย์ตกดินแล้ว กลางห้อง เปลเด็กไม้ไกวเบาๆไม่มีใครอยู่ในนั้น แต่เสียงกล่อมเด็กยังดัง มาจากมุมห้อง เขาหันขวับ ที่ปลายเตียง เธอนั่งอยู่ หญิงสาวในชุดนอนสีขาว ผมยาวสยายปิดใบหน้า มืออุ้มบางสิ่งแนบอก เขาอยากพบพ่อ เธอพูดด้วยเสียงกระซิบ สมชาติถอยหลัง แต่หลังชนเข้ากับผนัง หนีไปไหนไม่ได้ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาไร้แวว เลือดไหลเป็นทางจากหางตาทั้งสองข้าง พี่ชาติจำลูกเราได้ไหม มือเธอเลื่อนสิ่งนั้นออกจากผ้าห่ม เผยให้เห็นใบหน้าบิดเบี้ยว ไร้ดวงตา ปากฉีกกว้างเหมือนกำลังร้องไห้ เขารอพ่อ รอมานานมากแล้ว เปลเด็กเริ่มไกวแรงขึ้น เหมือนมีบางสิ่งอยู่ในนั้น บางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงแรงและความเย็นเฉียบที่แผ่ออกมา อยู่ด้วยกันนะพี่ชาติ เสียงของเธอสั่น ตลอดไป ประตูห้องปิดเองอย่างแรง ไฟดับ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิทอีกครั้ง ความมืดกลืนกินทุกอย่าง แม้แต่เสียงลมหายใจก็หายไป สมชาติตะโกน แต่ไม่มีเสียงหลุดออกจากปาก เขายกมือป้องหน้า สัมผัสได้เพียงความเย็นเยียบรอบตัว เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้มาก อยู่ข้างหู อย่ากลัว บ้านหลังนี้ปลอดภัยสำหรับเรา มือเย็นเฉียบแตะที่ไหล่เขา แล้วอีกมือ จับข้อมือเขาแน่น รัดไว้เหมือนโซ่ตรวน เปลเด็กไกวแรงขึ้น เสียงกุกกักจากใต้เตียงเริ่มดัง เหมือนมีใครหรืออะไรกำลังคลานออกมา เงาสีดำพุ่งวูบผ่านหน้าต่าง ลมกระแทกม่านปลิวฟุ้ง ฝุ่นผงฟุ้งลอยในอากาศ ทุกอนูเต็มไปด้วยกลิ่นธูปและความตาย พี่ชาติ ไม่ต้องไปไหนแล้ว เขาจะอยู่กับพ่อ แม่ก็จะอยู่กับพ่อ เธอกระซิบซ้ำๆ ซ้ำๆ ประตูห้องเริ่มมีรอยขีดจากด้านนอก เสียงเล็บขูดดังขึ้น ครืดครืดครืด เหมือนมีใครอีกคน พยายามจะเข้ามา หรือพยายามจะออก สมชาติกรีดร้องสุดเสียง คราวนี้เสียงเขาออกมา ก้องกังวานในห้องแคบ แต่เสียงนั้น กลับสะท้อนกลับมา ซ้อนกันหลายชั้น หลายเสียง ทั้งเสียงชายเสียงหญิง เสียงเด็ก เสียงที่คุ้นเคย และเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต ทุกเสียงพูดพร้อมกัน ที่นี่คือจุดจบของคนทรยศ สมชาติทรุดลงกับพื้น มือทั้งสองข้างปิดหูแน่น แต่เสียงเหล่านั้น ยังคงดังทะลุเข้ามา เสียงหัวเราะเสียงสะอื้น เสียงขอร้องเสียงคำสาปแช่ง ดังวนซ้ำไปซ้ำมา เหมือนฝันร้ายไม่มีวันตื่น แสงไฟสลัวสลัวจากหน้าต่างเริ่มสั่นไหว ภาพในห้องสั่นเบลอ ฝาผนังแตกร้าว พื้นไม้เริ่มยุบลงทีละแผ่น เหมือนบ้านทั้งหลังหายใจอยู่ เขาคลานถอยหลัง หอบหายใจรัว จนแผ่นหลังชนกับบางสิ่ง เขาหันไปช้าๆ และพบเธอ ยืนอยู่ใกล้จนได้กลิ่นหอมของดอกลั่นทม แต่ครั้งนี้ใบหน้าเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่รอยยิ้ม ไม่ใช่ความเศร้า เธอจ้องเขาด้วยแววตาแข็งกร้าว ริมฝีปากขยับ พูดเพียงคำเดียว ชดใช้ ทันใดนั้น แขนจำนวนมากโผล่ออกมาจากพื้น สีคล้ำเหมือนเถ้าถ่าน จับร่างสมชาติไว้แน่น กระชากเขาลงสู่พื้น เสียงเขากรีดร้องลั่น ก่อนที่พื้นจะปิดสนิท เงียบ ราวกับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมาก่อน แสงในห้องกลับมาสว่าง เปลเด็กหยุดไกว ม่านนิ่งสนิท ลมสงบ บนเตียง เธอยังนั่งอยู่ที่เดิม อุ้มบางสิ่งไว้แนบอก น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอหันไปมองหน้าต่าง มองท้องฟ้ายามค่ำ แล้วกระซิบเบาๆ ตอนนี้ เรากลับมาอยู่พร้อมหน้ากันแล้ว เสียงนาฬิกาโบราณที่หัวบันไดดังขึ้น ดังติ๊กติ๊ก ช้า หนัก เหมือนเวลาที่ไม่ขยับอีกต่อไป เธอยังคงนั่งนิ่ง อ้อมแขนอุ้มสิ่งที่ไร้เสียงร่างไร้การขยับ แต่ใบหน้าของเธอ ยิ้ม แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง ตกกระทบบนรูปถ่ายใบบนหัวเตียง เป็นรูปครอบครัว สามคน พ่อ แม่ และเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่เคยมีอยู่จริง แต่อยู่ในภาพนั้นอย่างชัดเจน ใต้ภาพ มีตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือ ตลอดไป เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากบันไดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ช้า พร้อมจังหวะเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงหัวเราะที่แหบพร่า เหมือนมาจากใต้ดิน เสียงกระซิบเริ่มกลับมา ดังแทรกทุกมุมห้อง อยู่ด้วยกัน ชดใช้ ตลอดไป ไฟในบ้านดับอีกครั้ง คราวนี้เงียบสนิท ไม่มีเสียงใดตามมาอีก เช้าวันถัดมา เพื่อนบ้านเดินผ่านหน้าบ้านหลังนั้น มองแวบหนึ่งเห็นหน้าต่างชั้นบนเปิดอยู่ มีเงาคนยืนมองออกมา หญิงสาวผมยาวในชุดนอนสีขาว อุ้มบางสิ่งไว้ในอ้อมแขน และข้างหลังเธอ มีร่างผู้ชายยืนอยู่เงียบๆสีหน้าเรียบเฉย ตาไร้แวว เหมือนเป็นเพียงภาพเงา ที่ไม่มีวันหลุดพ้นจากบ้านหลังนั้นอีกเลย เสียงสุนัขเห่าดังลั่นในเช้าวันนั้น ขนมันตั้งชัน หางจุกหว่างขา มันจ้องไปยังหน้าต่างชั้นบน ส่งเสียงครางต่ำ ก่อนจะวิ่งหนีหายไปโดยไม่หันกลับ คุณลุงเจ้าของร้านโชห่วยฝั่งตรงข้าม ขมวดคิ้ว ยืนมองบ้านหลังนั้นด้วยแววตากังวล เขาเคยรู้จักครอบครัวนี้ ผู้ชายอัธยาศัยดี ภรรยาใจเย็น แต่เงียบขรึม เขาไม่เคยเห็นลูกของทั้งคู่ แต่วันหนึ่ง ฝ่ายหญิงเริ่มพูดกับใครบางคนในอากาศ หัวเราะคนเดียว กล่อมเปลที่ไม่มีใครอยู่ ใครๆก็ว่าเธอเสียใจจนเสียสติ จนกระทั่งวันหนึ่ง เปลนั้นไกวเอง กลางดึก โดยไม่มีลม ไม่มีใครอยู่ในห้อง หลังจากเธอเสียชีวิต ผู้ชายกลับมาอีกครั้ง พร้อมหญิงสาวคนใหม่ และเสียงเปลก็ไกวแรงขึ้นกว่าทุกครั้งที่เคยได้ยินมา ลุงเจ้าของร้านพึมพำ บางสิ่งในบ้านหลังนั้นยังไม่ยอมไปไหน บ่ายวันเดียวกัน ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเสียงกรีดร้องเมื่อกลางดึก พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น เงียบ ประตูไม่ได้ล็อก แต่ข้างในว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีแม้แต่รอยเท้า แต่ที่กลางห้องนั่งเอ มีรูปครอบครัวถูกวางไว้ใหม่ กรอบไม้ขัดเงา ในรูป ชายหญิงยืนคู่กัน เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่ตรงกลาง สีหน้าของทั้งสามยิ้มบางๆ รอบกรอบรูป มีพวงมาลัยแห้งวางอยู่ ข้างๆมีเทียนสองเล่ม จุดไฟติด แม้ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจมองหน้ากัน ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง บางอย่างที่กดทับอากาศภายในบ้าน ความเงียบหนาหนัก เหมือนเสียงทุกเสียงถูกกลืนหาย แม้แต่เสียงฝีเท้าตนเอง ยังได้ยินเพียงแผ่วเบา หนึ่งในตำรวจเดินขึ้นบันได แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง เหมือนถูกกรองด้วยม่านสีหม่น ทุกอย่างดูเก่า ทั้งที่เพิ่งมีคนมาอยู่เมื่อไม่นานนี้ เขาหยุดที่หน้าห้องนอน ประตูแง้มอยู่เล็กน้อย เสียงเหมือนไม้ไกวเบาๆลอยออกมา เขาผลักประตูเข้าไป ภายในห้อง มีเพียงเปลเด็กตั้งอยู่กลางห้อง ว่างเปล่า แต่มันไกวเอง ช้าสม่ำเสมอ ไม่มีลม บนผนังด้านหลังเปล มีรอยขีดใหม่ เหมือนถูกเขียนด้วยเล็บ ตัวหนังสือเบี้ยวเบี้ยวสั่นๆ พ่อกลับมาแล้ว แม่ไม่เหงาอีกต่อไป เจ้าหน้าที่ก้าวถอย ลมหายใจเริ่มติดขัด และในเงามุมห้อง เขาเห็นสิ่งหนึ่ง ภาพรางๆ เหมือนร่างคนยืนอยู่ ชายหญิง ยืนมองเปลเด็ก ไม่ไหวติง ใบหน้าเรียบเฉย เขากระพริบตา ภาพนั้นหายไป แต่เสียงหนึ่งกระซิบใกล้หูเขา เบาและเย็นเยียบ บ้านนี้ครบแล้ว เจ้าหน้าที่ผงะถอยหลัง ใจเต้นโครมคราม เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เขาหันขวับ ไม่มีใครอยู่ ทั้งห้องว่างเปล่า เปลหยุดไกว เงียบสนิท เขารีบเดินออกจากห้อง เท้ากระแทกไม้ดังเอียดทุกย่างก้าว เหมือนเสียงในบ้านดังกว่าปกติ เหมือนมีใครฟังอยู่ เมื่อกลับลงมาชั้นล่าง เขาพบเพื่อนร่วมงานสองคน ยืนอยู่หน้าโต๊ะกลางบ้าน ก้มดูอะไรบางอย่างอยู่เงียบๆ บนโต๊ะ มีสมุดบันทึกเล่มเล็ก ปกหนังสีซีด เปิดค้างไว้ตรงหน้าแรก ลายมือหวัดแต่ชัดเจน เขียนไว้เพียงไม่กี่บรรทัด หากใครได้อ่าน ขอให้รู้ไว้ว่า ที่นี่ไม่ต้อนรับคนใหม่ เพราะที่นี่ มีแค่คนเก่า ที่ยังอยู่ เพียงเท่านั้น ไฟในบ้านกระพริบอีกครั้ง เสียงเปลเด็กเริ่มไกว แม้ไม่มีใครอยู่ในห้องด้านบน เสียงร้องของทารกดังขึ้น เบาแผ่วแต่ชัดเจน เจ้าหน้าที่ทั้งสาม รีบเดินออกจากบ้าน โดยไม่หันกลับ เมื่อประตูบ้านปิดลง ม่านหน้าต่างชั้นบนปลิวไหว ราวกับมีใครเปิดมันแง้มดูเงียบๆและในเงานั้น ใบหน้าหญิงสาวปรากฏชั่ววูบ ก่อนจะเลือนหาย ทิ้งไว้เพียงบ้านที่เงียบสงัด กับเสียงกล่อมเด็ก ที่ยังคงดังต่อไป ไม่มีวันหยุด เช้าวันถัดมา บ้านหลังนั้นเงียบกว่าที่เคย ไม่มีเสียงใดดังออกมา แต่ความเงียบก็เต็มไปด้วยความหนาวเย็น เพื่อนบ้านที่เคยเดินผ่าน เริ่มหายไป ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ไม่มีใครกล้าเดินผ่านหน้าบ้าน ทุกคนที่อยู่ใกล้ เริ่มพูดกันเป็นเสียงเดียว บ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้านอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคยเข้าไปสอบสวน เริ่มได้รับรายงานแปลกๆคนที่เคยเข้าไปในบ้าน กลับออกมาไม่เหมือนเดิม คนหนึ่งพูดว่า เขารู้สึกเหมือนถูกตาม เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยจ้องมองเขาตลอดเวลา แม้จะอยู่ในที่ที่ปลอดภัย อีกคนกล่าวว่า เขาได้ยินเสียงจากบ้าน แม้ในวันที่บ้านไม่มีใครอยู่ เสียงเหมือนเสียงร้องของเด็ก หรือเสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยความเศร้า หลายคนเริ่มเล่าถึงความรู้สึกไม่สบายใจ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ไม่เคยเข้าไปในบ้าน ทุกครั้งที่เดินผ่าน รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังมองพวกเขาอยู่ ความ รู้สึกเหมือน ไม่เคยหลุดออกจากการจับตามอง และในที่สุด หลังจากหลายเดือนที่บ้านนั้นถูกทิ้งร้าง เจ้าของบ้านคนใหม่ก็เดินทางมาถึง เขาพยายามเข้าไปสำรวจ แต่ทันทีที่เขาผลักประตูบ้าน มันก็ปิดลงเองอย่างช้าๆ เหมือนมีแรงบางอย่างคอยขัดขวาง จากข้างในบ้าน เสียงเปลเด็กไกวดังขึ้นอีกครั้ง เบาๆ เหมือนบางสิ่งยังคงรอคอยอยู่ที่นั่น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปต่อ เพราะพวกเขารู้ดี บางอย่างในบ้านหลังนั้น ไม่เคยยอมให้ใครออกไป มัน ยังคงรอคอยใครบางคน ที่จะกลับมา ตลอดไป เวลาผ่านไป บ้านหลังนั้นยังคงยืนอยู่เงียบๆไม่ว่าใครจะพยายามพูดถึงมัน หรือพูดว่าอย่าเข้าใกล้ บ้านก็ยังไม่ยอมบอกลาจากโลกนี้ เจ้าของบ้านคนใหม่ไม่ได้ย้ายออก เขาอยู่ในนั้น เขาไม่ได้บอกใครถึงสิ่งที่เขาได้ยิน หรือสิ่งที่เขารู้สึกในยามกลางคืน แต่ทุกคืน เสียงเปลเด็กเริ่มไกวอีกครั้ง เบาๆ เหมือนเสียงของใครบางคนที่ยังคงหวัง ว่าสักวันจะมีคนกลับมา บางครั้งเขาได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนเสียงเด็กหัวเราะ ดังลึกลงไปในชั้นใต้ดิน เหมือนมีใครบางคนอยู่ที่นั่น ทุกครั้งที่ไฟในบ้านดับ เขาจะเห็นแสงจันทร์สะท้อนบนผนัง แสงที่สะท้อนออกมาจากรูปถ่ายเก่า ของครอบครัวที่ไม่มีวันลืม เขาไม่เคยบอกใครว่าเขารู้สึกอย่างไร เพราะเขากลัว กลัวว่าสิ่งที่เขารู้จะเป็นจริง กลัวว่าบ้านหลังนี้จะไม่ยอมปล่อยเขาไป วันหนึ่ง เขาเดินผ่านหน้าต่างชั้นบน เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ ใกล้ๆกับประตูห้องนอนเก่า ราวกับกำลังมองหาใครสักคน หรือรอคอยใครบางคนที่จะกลับมา ในที่สุด เขาตัดสินใจย้ายออก แม้ไม่มีใครเห็น แต่เขารู้ดี ว่าบ้านหลังนั้น มันไม่ยอมให้ใครจากไป บ้านนั้นยังคงอยู่ เงียบสงัด และเสียงจากในนั้นยังคงดังออกมา เสียงแผ่วเบาของเด็กๆ หัวเราะและร้องไห้ ที่ไม่เคยหลุดพ้นจากบ้านหลังนั้น ตลอดไป หลายปีผ่านไป บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม ท่ามกลางความเงียบสงัดของย่านที่ค่อยๆเปลี่ยนไป ต้นไม้ในสวนหน้าบ้านเติบโตสูงขึ้น จนแทบบดบังหน้าต่างชั้นบน เสียงใบไม้สั่นไหวตามลม คล้ายเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามค่ำคืน ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านอีกแล้ว แต่บางครั้ง ผู้คนที่เดินผ่านไปมา ก็ยังได้ยินเสียงเปลเด็กไกวดังเบาๆ เหมือนเสียงของใครบางคนที่ยังคงรอคอยอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ช่างซ่อมบำรุงจากหน่วยงานเทศบาลมาถึง เขามาที่บ้านหลังนั้น เพื่อตรวจสอบการระบายน้ำเสียที่บล็อก และทำการซ่อมแซมท่อที่ชำรุด แต่เมื่อเขามาถึง เขาก็เห็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หน้าบ้านที่เคยเงียบสงัด กลับมีเด็กชายยืนอยู่ตรงมุม หันหน้าไปยังบ้าน ใบหน้าไม่ชัดเจน เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ช่างซ่อมบำรุงสะดุ้ง หันไปมองที่เด็กคนนั้น แต่เมื่อลงมือทำงานต่อ เสียงที่เคยได้ยินในอดีตก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆ เสียงเรียกชื่อ เสียงฝีเท้าที่เดินวนรอบบ้าน เขาไม่เคยกลับมาที่บ้านหลังนั้นอีกเลย หลายปีต่อมา บ้านถูกทิ้งร้างไปอีกครั้ง สิ่งที่เหลืออยู่ในนั้น คือความทรงจำของครอบครัวที่เคยอยู่ และเสียงที่ยังคงก้องกังวานไปในอากาศ บางที บางสิ่งในบ้านหลังนั้น อาจจะยังคงรอคอยใครบางคน ที่ยังไม่ได้กลับมา และบางที มันอาจจะยังคงอยู่ที่นั่นตลอดไป เหมือนเสียงในความเงียบที่ไม่มีวันเงียบหาย